บัดนี้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นให้เฮาตื่นตกใจถึงชีวาตรักใสแม่นบ่มีผู้ใดฮู้ อยู่ดีๆก็เป็นไข้ไปดีๆพัดลมกินนา แปลว่าดินประทีปใต้บ่คงมั่นแม่นเที่ยงสัน โยมแม่เอ้ย คือจั่งในเทื่อนี้นั้น โรคกำเริบกะทันหัน เตรียมบ่ทันคิดบ่ถึงความว่าหยังตั้งหลายด้านนา ตอนนี้เขียวใบหวาน พวมเป็นเหลืองใบกล้วยบ่ม ใจระทมตอมตม ย้อนว่าอุกอังเอากะนำเจ้าผู้มิ่งผัว มัวในสิ่งเพิ่นบ่มัว หัวในสิ่งเพิ่นเศร้าขำ เห็นสีขาวเป็นสีดำ แม่นแน่นำกะเพียงนั้น ทางสวรรค์เมืองฟ้าบ่หัวซาสิสร้างก่อ สิเฮ็ดจั่งใดเด็กน้อ จั่งสิมุมดอกบอนหม้อ อบายฮ้อนแม่นตอนกำเด็กน้อ โยมแม่เอ้ย โอ้ย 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 ว่าแล้วเผยเอ่ยยามดำลงโลกมหาบุตรเด็กน้อย ผู้เป็นสุดที่รัก จงเชื่อคำมารดาแม่สั่งสอนเด้อเฒ่า ชีวิตเฮาทั้งคาย คือละครจิตให้ที ลูกเมียเอ้ย อันเวทีโลกกว้าง ส่วนเฮานั้นผู้แสดงนา ออกจนวีนแรงแข็งถือคนแสงบัดบทโกงถือคนลงบัดบทรักมากหลายได้ข้างโอ ถือคนโหบัดบทชั่วปะน้ำยันพ้องเอินดาตกบอนบทโศกาวิประโยคโศกันน้ำตานั้นผัดลางลีน ดามลงเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย หาละครเมียนี้สิ้นจบบทบาทการแสดง นา ให้เจ้าเปียงเตือนตากพอคิงผู้รัง ราว ให้เล่ารู้จักข่าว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 อีกดำปือคำมืออีกเน่าเมียน เด็ก น้อง นา แนวบอดีพอเว้นอย่าประมาทเมามัวเห็นกงจักเป็นดอกบัวแม่นบอดีคือนี่ ละ เม เต็ม ที่ แม่เตรียมที่ แล้วข้าวนี้ดวงชีวิตคงหมด ทาง ลูกเมียเอ้ยมันฟังเมื่อหูตาแม่นจินยากะซ้ำนานบ่มีเม นา สิสวงหายแล้วละนา ลูกคำนึก น้ำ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  น้ำน้ำ นอนโอ้ย นอโอ้ยนอกน้ำ น้ำลา ดามลงเอ้ย แม่เสียดายอย่างยิ่งให้คือเรื่องก่อกระทำดี ทำบ่ถึงตาตีสิด่วนตายนั้นไปจอย และเสียใจอีกบ่น้อย คือบิดาของลูกอ่อน บ่ยอมรับคำสอนของพระพุทธเจ้ามารดาเว้าแม่นสู่ฟัง ขันลาวเสือแม่บางจากท่อเม็ดงาดำแม่นแม่ทำกาลาไฟตาสิลับได้ ว่าแล้วเฮ วนให้ แสนเสียใจ เด้อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เหลือเสียอานแม่ใหญ่เอ๋ย นึกถึงศีลถึงทานก็พอทนได้บ้างบ่หลงเพ้อแต่ละคราว ดามลงเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฟ้าวไปนำพ่อเจ้ามาหาแม่แน่ทูนหัว นา ลาวเป็นผัวแม่เป็น เมีย อยากสั่งความก่อนหมอเมียน ให้แม่เตือนลาวบ้างซ้ำพังชีพบ่ทันวางหรือขันมังแม่นปี ปูน อยากชี้แจงเหตุผลหาลาวฟังดอกแม่บางบ่หลงเพ้อแต่ละคราว นาดามลง เอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยให้แม่เตือนลาวบ้างสามพังชีพบ่ทันวางหรือขันม้างปีปูน อยากชี้แจงเหตุผลหาลาวฟังดอกแม่เว้าบัดจวนจอมอสิตาย แม่เป็นห่วงอย่างยิ่งให้ก่อนสิหมดมาไล่หมดให้เล่าหยุดให้เล่าเศร้ากันเสือแนวบ่เป็นกาวแล้วก็เอาตนเข้าของศีลทานนั้นแทนแม่ภาวนาเผยแผ่อุทิศสายหยาดน้ำไปถึงเท่าแม่ผู้มอน ไฟโลภะมันแสนฮ้อนให้ลาวผ่อนหาทางดับด้วยการจับวัตถุทานกะหว่านโปรยกุศลไว้ ไฟโทสะที่แสนกล้าเอาศีลาเป็นน้ำทา เอาผลของการภาวนาดับคำดับความหลงขาดสิ้นแล้วพินอาเข้าวัดวา เห็นใจแม่ทอลูกหลา พอสิว่าประการใดคำเอ้ย ให้วิงวอนลาวมา เพื่อสั่งความบัดสุดท้าย เอ่ยบานยายให้ลาวตามสามแยกนวลที่แม่สร้าง แม่นี่คงหมดหวัง ฟ้าวไปนำเอาพ่อเจ้าไว้ไว้ทอนนา พ่อเจ้าคุณนั้นทอนา เมียใหญ่ น้อม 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 นอ โอ้ย นอ โอ้ย น้อม น้อม นอ มาดเนน ม่วนแท้นอชีวิตเอ่ย บุญ 80,000 บ่ปูนเหมือนเลือนเลือนสายทารา หยาดน้ำตาน้องเบานา พ่อเฒ่าเอ้ย โอ้ย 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 เศร้าสากเด้อ เด้อ ลาว อย่าสิคาตั้งแต่เมา ฟังความเว้าของข้อยก่อน บ่ต้องห่วงอาณาทร สิเสียเงินบาทเบี้ยกับตนข้อยผู้ป่วยเป็นเด็กน้อย ลาวเอ้ยน้อ น้อลาว ฮู้ว่ามันพาเมา จนว่าเว้าบ่รู้เรื่อง กะงดเว้นดอกแน่เปียง คือจั่งบ่แซ่บซอยเบิ่งยีหน้าผะดื่มกินเด็กน้อย เมื่อชีวิตใกล้ดอกบ่สิ้น ใกล้มิ่นในทางตาย จึงบรรยายคำควรเอ่ยจาต่อผัวเจ้า พ่อเฒ่าเอ้ย พ่อเฒ่า อย่าสิคาตั้งแต่เมา ฟังความเว้าของข้อยก่อน บ่ต้องห่วงอาณาทร สิเสียเงินบาทเบี้ยกับตนข้อยผู้ป่วยเป็นเด็กน้อย แม่นว่าเจ้านั้นสิเฟ้นขาเข็นหรือบีบคอ ข้อยบ่ไปหาหมอ ข้อยบ่เสียเงินแบง โรคแทรกแซงจนปานนี้ บ่มีหนบ่มีทางที่หมอนั้นเขาสิสวย ถือว่าเกิดมาสวย อายุยืนเพียงส่ำนี้ก็ดีแล้ว ข้อยบ่ไปเด็กน้อย พ่อเฒ่าเอ้ย โอ้ย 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 ก่อนข้อยที่สิได้มวยมาบดับสังขารเด็กน้อย อยากสั่งลาเป็นทางการต่อมิ่งผัวที่เคยคาม พร้อมกล่าวคำวางเวร กำเลิกเวรได้ลด ลวง และอีกข้อยนั้นเป็นห่วง ย้านเจ้าเดินผิดทางหนทางข้าพุทธคุณ ยามข้อยตายแล้วพุ้นให้เจ้าก่อกระทำทาน หว่านผลากองบุญก่อทุนสั่งสมไว้ อย่าหลงใหลในทางชั่ว สิพาตัวนั้นต้อยต่ำนา อันกุศลกรรมเป็นของดีเลิศฟ้า จงทานให้แก่พระเณร แนวบ่ดีให้เจ้าเว้น อย่าประมาทเมามัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัว แนวบ่ดีให้เจ้าเว้น จงเห็นถูกในของธรรม นำทางเมียผู้เคยเดิน อย่าเพิ่นหนีวางเว้นละ อย่าเห็นไฟเป็นน้ำ อย่าเห็นสีของคำเป็นขาวเกลี้ยงอันงามของ อย่าเห็นของเป็นกัวด้าน อย่าเห็นบ้านนั้นแม่นไผ อย่าเห็นนกเป็นไม้ อย่าเห็นไก่เป็นแหลว อย่าเห็นหมาเป็นแมวที่แอ่วกินปลาย่าง ให้เจ้าวางไล่ถิ่มของเหลือเด่นที่เป็นกิน เข้าวัดวารักษาศีลภาวนาเลิกล้ำฟังธรรมข้อเทศนา ทรัพย์สมบัติอันล้ำค่ามันบ่แม่นของเฮา เพียงแต่หยิบยืมเขาชั่วประมาณมาใช้ แนวเฮาสิเอาไปนำได้คือกองบุญนั้นทุนก่อ รอมื้อนั้นมื้อนี้สิทำสร้างดอกเฮ็ดดี บ่เป็นท่าดีๆ มีโอกาสกระทำไป ยามชีวาตักใส่ขาดส่วนบุญกะตายด้าน อันมื้อวานกับมื้อหน้า มื้อนี้หนาประเสริฐกว่า เมาแต่น้ำความชั่ว จ่อมื้อตายจังสิสร้าง บ่ทำได้ดอกพ่อเอ้ย คิดเบิ่งเอาเถาะพ่อเอ้ย ทุกสิ่งอย่างมันแปรผัน บ่มีอันคงทน อนิจจังทั้งดง คุณความดีเฮาทำนั้น ไผบ่เห็นก็ตามแต่ เทพผู้ตาส่องแท้ หากแลจ้องดอกส่องเห็น บาดนี้การห่างเว้น หรือการจากอย่างถาวร พวมสิจรมาถึง ขอสั่งลานั้นตนเจ้า พ่อเฒ่าเอ้ย เศร้าสาเด้อ เด้อลาว คันพ่อเศร้าอย่ากลัวกิน มันเสียศีลข้อห้าม พาใจห้ามประมาทมัว สวนที่ดีต้องที่หัว ชิดให้ทั่วอย่ามัวเผลอ ลา ลาเด้อ ลา ลากเด้อ พ่อเฒ่าเอ้ย แม่นบ่มียามให้นา จังว่าแขมศิลาออ ปอกะเจ้าศิลาเชือก หนาวเยือกเย็นลาจากฮ้อน ขอนกว้างสิห่างวัง คือศิลาจากดังตรงสิห่างยังข้าง เฮาสองทางสองกายกะห่างคิงคือนาน อ่านความเฟียความฟาน ความเป็นผัวเมียกันชาตินี้นั้นได้ขาดตอง โทษความผิด อย่างหยังที่ข้อยนั้นลืนเจ้าอภัยถอนอย่าจ้องกาม ตลอดทางฝ่ายกำลูกแก้วแม่ดำรงชาย แม่ตายไปเป็นผีจงเบิ่งแยงบิดาไทย และอย่าลืมบวชให้ตนมารดาผู้พรากห่าง ชายผ้าเหลืองบางๆ จังสิจูงแม่ขึ้นกะเทิงฟ้าทาสวรรค์ สร้างได้เพียงแค่นั้น เลยฟังมืดหูตาดูว่าภัยความตายนั้นทุกข์แฮงกะเหลือล้น ยึดกุศลเจ้าของสร้างบ่วางใจแปรเปลี่ยน เอื้อนพุทโธเมนาโถ ธัมโมเมนาโถ สังโฆเมนาโถ แล้วกะวางชีพเมียนตายจอยนา บ่อวยคืนเดิม เดิม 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 นอ